ปั๊มน้ำบาดาลขนาด สองแรง สอง นิ้ว ชุดนี้ราคา แปดพันแปดร้อย บาท ผมซื้อมาพร้อมกับตู้เหล็กนะครับ ตู้ควบคุมอีก สามพันห้าร้อย บาท จะเป็นชุดพร้อมติดตั้งเลย ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมปั๊ม คืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเอามาให้เราพร้อมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดในตู้ มีพวกเบรกเกอร์ แล้วก็เขาจะ wiring สายมาให้เราเรียบร้อย เพียงแต่เราจะจับ ยัดเข้าไปในตู้ ไอ้ขาเหล็กตัวนี้เราก็ทำขึ้นมาเสริม วันนี้ผมก็จะมาประกอบอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปในตู้ เพื่อที่จะเอาไปพร้อมติดตั้งหน้างานเลย ก่อนที่ผมจะประกอบเข้าตู้ คลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทำการเอาชุดนี้ทั้งระบบเลยนะครับ ไปทดสอบหน้างานจริง ต่อกับแผงวงจรแล้วก็ลองดูดน้ำ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งจริงนะครับ ไอ้พวกจุดต่อต่างๆเนี่ยผมจะทำการบัดกรีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้งานจริงอ่ะมันจะมีพวกความร้อน มันจะมีอะไรต่างๆ จุดเชื่อมต่อนี่จะสำคัญที่สุดเลย เพราะใช้การใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะมี ความร้อนนะครับต่างๆ มันอาจจะ spark ได้ จุดนี้สำคัญมากเลย ผมจึงต้องทำการตรวจเช็คอีกทีนึง แล้วก็บัดกรีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับจุดต่อต่างๆนี้ ที่ผมเลือกซื้อชุดสำเร็จพร้อมติดตั้งก็เพราะว่า ยังไม่เคยติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์มาก่อนครับ แล้ว เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมี mark มีตำแหน่งให้เรา เราก็แค่ เชื่อมต่อนะครับ ตามจุดที่เขา mark ไว้ให้เรา มันก็สะดวกดี ชุดปั๊ม แปดพันแปดร้อย รวมกับกล่องเหล็กนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท อ่า เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท อ่า ชุดนี้ยังไม่ได้รวมแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ยังไม่ได้รวม